บางครั้งเราเร่งรีบมากเลยนะครับเราลืมว่าเราไม่ได้ล็อกนะเราปิดเลยแล้วเราก็มายกนะครับ นี่นะครับมันสามารถยกได้โดยที่เราเนี่ย ไม่ต้องล็อกนะครับด้วยวงเดินอีกอันนึงเนี่ยนะครับก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ พอดีเลยไม่ติดปัญหาอะไรนะครับถือว่ากล่องเนี่ยมีขนาดใหญ่เลยนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเป็นชุดเซ็ตกล่องเครื่องมือช่างนะครับของ Milwaukee นะครับต้องบอกว่าถ้าเราซื้อเป็นเซ็ตแบบนี้เนี่ยจะราคาถูกกว่าหลักพันเลยนะครับถ้าเราซื้อแยกแต่ละชิ้นนะครับแต่ละชิ้นเนี่ยจะตกแล้วประมาณสักเกือบ 15,000 เลยนะครับตามรูปที่ผมขึ้นไว้ให้นะแต่ถ้าเราซื้อตอนช่วงนี้นะเขาจะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับลดถึง 30% ทั้งเซตนี้จะอยู่ที่ 18,888 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าลดลงมาอย่างเยอะมากนะครับเซตนี้นะครับถือว่าเป็นเซตเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะมีกล่องสำหรับในการเก็บเครื่องมือแล้วใช้ในการลากเครื่องมือของเราเนี่ยไปใช้ในหน้างานได้นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีคุณสมบัติการใช้งานนะครับส่วนประกอบต่างๆเนี่ยอะไรบ้างนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับการใช้งานนั่นก็คือการล็อกและปลดล็อกนะครับสามารถทำได้ง่ายนะเพียงใช้มือของเราเพียงมือเดียวนะครับนี่ครับตรงนี้เขาจะมีในส่วนของที่ปลดล็อกให้นะครับเราแค่เอานิ้วนะครับเข้าไปดันขึ้นนะครับแล้วเราสามารถดึงตัวกล่องเนี่ยออกมาลักษณะแบบนี้ได้เลยเห็นไหมครับใช้มือเดียวเองนะครับ ทุกอันนะครับที่เขาซ้อนกันนะครับเราใช้นิ้วเดียวนะครับดัน แล้วก็ดึงนะครับกล่องออกมาลักษณะแบบนี้ได้เห็นไหมครับ ถือว่าใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับ มาดูวิธีการซ้อนกล่องนะครับก็สามารถทำได้ง่ายนะครับเราแค่เอาตัวกล่องเนี่ยวางเข้าไปนะครับแล้วก็ สามารถที่จะ ดันกล่องเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับตัวเขาก็จะล็อกกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เท่านี้เองนะครับเนี่ยครับเห็นว่าระบบล็อกกับการปลดล็อกเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวทีละตัวเลยนะครับมาดูตัวแรกก่อนนะตัวนี้จะเป็นกล่องล้อลากนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวแรกที่เราต้องมีนะถ้าเราจะใช้ในการลากตัวชุดเซ็ตของเรานะครับตัวนี้นะครับให้ตัวล้อมาขนาด9นิ้วเลยซึ่งถือว่าใหญ่นะครับเราเป็นล้อที่มีความแข็งแรงนะครับวัสดุเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกรดอุตสาหกรรมเลยนะครับที่เขาใช้นะตัวนี้นะครับ มีมือจับมาให้นะครับทั้ง2ด้านตัวนี้นะครับก็มือจับก็แข็งแรงนะใช้ในกรณีที่น้ำหนักมันเยอะนะเราก็มายกที่นี่ได้นะครับทั้งสองข้างตัว ที่ล็อกนะครับ ขนาดของเหล็กต่างๆเนี่ยก็ถือว่าใหญ่ดูแข็งแรงนะครับล็อกได้แน่นนะครับมีที่ใส่กุญแจล็อกมาให้นะครับทุกตัวนะจะมีเหมือนกันเลยนะครับส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับก็เป็นโลหะนะตัวนี้คือช่วยป้องกันในเรื่องของการชนกระแทกบริเวณมุมได้นะครับอย่างใช้เป็นในมือจับของเราได้ด้วยนะตรงนี้นะครับหรือว่าจะใช้ในการล้างมัดเชือกนะครับยึดต่างๆได้นะครับด้านล่างนี้ก็มีตัวตะขอสำหรับในการใช้จับนะครับหรือว่ายกให้ด้วยนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังก็จะมีตะขอตรงนี้มาให้ใช้ในการแขวนอุปกรณ์ครับต่างๆหรือว่าจะใช้ในการมัดเชือกนะครับเพื่อยึดติดกับท้ายกระบะอะไรต่างๆตัวนี้ได้นะครับตัวนี้นะครับมือจับสามารถที่จะนับยืดขึ้นมาได้นะครับนี่ก็จะยืดขึ้นมาสูงลักษณะแบบนี้เลยเวลาเราต้องการเคลื่อนย้ายนะครับเวลาจะเอาลงก็กดเท่านี้เองนะครับ เรามาดูด้านในกล่องกันบ้างนะครับ นี่ครับสามารถที่จะเปิด ด้านในนะครับก็จะมีที่ใส่อุปกรณ์ เครื่องมือมาให้ต่างๆนะครับสามารถที่จะใส่วาง สลับซ้ายขวาได้แบบนี้นะด้านในก็ถือว่ากว้างเลยนะครับ ตัวกล่องจะมีความกว้างอยู่ที่33เซนนะครับความยาวอยู่ที่50เซนนะครับส่วนความลึกอยู่ที่35เซนนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเอาตัวเลื่อยโซ่ของ DeWalt นะฮะตัวนี้นะครับมีความยาวมากกว่า50เซนนะครับแต่ผมจะวางไปแนวทะแยงนะ นี่นะครับ สามารถใส่ได้นะครับแล้วก็มีพื้นที่เหลือให้เราใส่อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยได้อีกเพียบเลยนะครับ ก็ถือว่ากว้างนะครับข้างในเนี่ยครับ เราสามารถใส่อุปกรณ์ได้จนเต็มนะครับ ต้องบอกว่าตัวกล่องมีขนาดใหญ่นะครับใส่เครื่องมือต่างๆเนี่ยได้เยอะเลยนะครับอันนี้ก็เป็นกล่องตัวแรกนะครับสำหรับตัว กล่องเริ่มต้นที่เราควรจะมีนะครับเพราะตัวนี้จะมีล้อสำหรับในการลากได้นะครับ มาดูกล่องตัวที่2นะครับตัวนี้จะเป็นกล่อง Packout ขนาดใหญ่นะครับที่มีความพิเศษคือว่าเวลานะครับเราใช้งานนะครับเปิดตัวล็อกแล้วนะครับเราเอาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาใช้งานเสร็จนะครับจนบางครั้งเราเร่งรีบมากเลยนะครับเราลืมว่าเราไม่ได้ล็อกนะเราปิดเลยแล้วเราก็มายกนะครับ นี่นะครับมันสามารถยกได้โดยที่เราเนี่ย ไม่ต้องล็อกนะครับแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้ บางครั้งเราลืมนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ด้านในเนี่ยมันก็จะไม่หกหรือว่าตกหล่นได้นะครับผมอันนี้เป็นข้อดีที่เขาทำมานะเพราะถ้าเราดูนะครับไอ้ตัวมือจับของเขาตรงเนี้ยนะครับที่เราดึงขึ้นมาเนี่ยมันจะมีตะขอตรงนี้อยู่เห็นไหมครับเวลาเราดึงขึ้นมาปุ๊บตะขอเขาเนี่ยนะครับก็จะมาเข้ามาเกี่ยว กับร่องนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวฝาเขาเปิดได้นั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นระบบที่เขาทำมาให้ก็ถือว่าคิดมาได้ดีมากนะครับนี่นะครับ ดังนั้นเราบางทีเราลืมเราเร่งรีบนะครับ เราไม่ได้ล็อกตัวนี้ก็สามารถที่จะยกได้แล้วเครื่องมือต่างๆของเราเนี่ยก็จะไม่หลุด ไม่ตกลงมานั่นเองนะนี่เป็นกล่อง ตัวที่2นะครับมาดูในส่วนด้านในกล่องกันบ้างนะครับตัวกล่องก็มีขนาดความกว้างความยาวเนี่ยจะเท่ากับตัว ด้านล่างเลยนะครับแต่ความสูงของเขาเนี่ยจะน้อยกว่านิดนึงนะครับอยู่ที่ประมาณ23 เซนนะครับซึ่งไอตัวกล่องด้านล่างอยู่ที่ประมาณ35แต่ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ23 เซนนะครับ กล่องก็ถือว่ามีขนาดใหญ่นะครับสามารถใส่ตัวนับเลื่อยโซ่นะที่มีขนาดยาวๆแบบนี้นะครับได้อย่างสบายนะครับหรือว่าเราจะใส่เป็นตัว เลื่อยวงเดินอีกอันนึงเนี่ยนะครับก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่แล้วก็ใส่ตัวถาดเก็บเครื่องมือเข้าไปนะครับ พอดีเลยไม่ติดปัญหาอะไรนะครับถือว่ากล่องเนี่ยมีขนาดใหญ่เลยนะครับ โอเคเลยนะครับตัวนี้ พร้อมกับระบบที่เขาป้องกันเรื่องการตกของอุปกรณ์เวลาเราลืมล็อกมาให้ด้วยนะตัวนี้ถือว่าดีเลยครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็น ตัวกล่องเครื่องมือขนาดกลางนะครับ Packout เหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้จะมี อุปกรณ์ด้านในนะครับที่ สำหรับใช้ในการจัดเก็บนะครับอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับเพราะเขามีทั้งกล่องแยกอะไรต่างๆเนี่ยมาให้นะครับรวมถึงกล่อง จัดเก็บนะครับที่เป็นกล่องปิดฝาแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ ก็สามารถใส่พวกอ c เซสซอรี่อุปกรณ์ต่างๆนะในนี้ได้นะครับส่วนอื่นๆนะครับพวกระบบการล็อกนะครับต่างๆก็จะเหมือนกันนะครับลักษณะเดียวกันเลย นี่นะครับ มาดูในส่วนของเรื่องการรับน้ำหนักของกล่องกันบ้างนะครับตัวแรกนะที่เป็นกล่องล้อลากตัวล่างสุดตัวนี้นะครับสามารถรับน้ำหนักได้ถึงประมาณ136กิโลกรัมถัดมานะครับกล่องเครื่องมือช่างขนาดใหญ่นะที่อยู่ตรงกลางตัวนี้นะครับสามารถรับน้ำหนักได้ถึงประมาณ 45กิโลกรัมนะครับดังนั้นเราก็สามารถที่จะใส่อุปกรณ์เครื่องมือเนี่ยให้ไม่เกินนะครับหรืออยู่ในช่วง45กิโลกรัมนะครับอีกตัวหนึ่งด้านบนสุดนะตัวนี้ที่เป็นกล่องเครื่องมือขนาดกลางนะครับตัวนี้จะสามารถรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ34กิโลกรัมนะครับผมอันนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆเบื้องต้นนะครับโดยภาพรวมของตัว Packout นะครับสามสหายเซตนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับจะเป็นกล่องที่เราสามารถจะซื้อแยกมาใช้งานได้ตัวนี้นะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยจะเป็น โฟมนะครับอยู่ด้านในเราสามารถที่จะตัดนะครับแล้วเอาเครื่องมือต่างๆที่เราต้องการจะจัดเก็บกับตัวชุดของเขาเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยอย่างของผมเนี่ยก็จะใส่เป็นตัวสว่านโรตารี่ กับตัว แบตเตอรี่ขนาด 8 แอมป์เข้าไปนะครับซึ่งมันก็จะช่วยป้องกันนะครับการกระแทกต่างๆเวลาเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายนะครับหรือว่าทำการตกหล่นเนี่ยตัวโฟมก็จะช่วยทำการ support ไม่ให้เครื่องมือของเราเนี่ยเกิดความเสียหายได้นั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภาพรวมของตัวกล่องเครื่องมือช่าง Milwaukee นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเราสามารถเอาอุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกใช้เยอะแยะเลยนะครับเราสามารถที่จะออกแบบดีไซน์ตามที่เราต้องการใช้งานตามหน้างานของเราได้นะเพื่อที่จะเอามาต่อกล่องนำไปใช้งานในหน้างานของเรานะครับเดี๋ยวถัดไปผมจะพาไปทดสอบเรื่องของการกันน้ำนะครับการกันกระแทกต่างๆนะครับรวมถึงทดสอบการ drop test อะไรเงี้ยการชนกระแทกอะไรพวกนี้ให้ดูด้วยเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ
โดยการทดสอบการใช้งานนะครับผมก็จะพยายามนะครับเอาเครื่องมือต่างๆเนี่ยใส่เข้าไปในกล่องเปรียบเสมือนว่าเราใช้งานจริงนะครับในการเคลื่อนย้ายหรือว่าการใช้งานของเรานะครับโดยที่ผมลองทดสอบในส่วนของน้ำหนักนะที่ผมลองซ้อนกล่องทั้งหมดดูเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณ5ชั้นนะครับก็อยู่น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก50กิโลกรัมได้นะครับสำหรับตัวน้ำหนักที่ผมจะทดสอบในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับเริ่มจากการเคลื่อนย้ายกล่องก่อนเลยนะครับ การเคลื่อนย้ายกล่องนะครับเข้าไปในพื้นที่ใช้งานเนี่ยก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะโดยล้อของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ ดังนั้นนะครับเวลาเราจะเข้าไปหน้างานนะครับที่มีในส่วนของขั้นบันไดต่างๆเนี่ยตัวนี้เราสามารถที่จะนับดึงหรือว่า เอาตัวรถเนี่ยขึ้นไปตามบันไดต่างๆได้เลยอย่างตัวอย่างบันไดที่ผมยกขึ้นมาเนี่ยจะสูงอยู่ประมาณสักประมาณ20เซนนะครับดังนั้นตัวล้อเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะเคลื่อนย้ายขึ้นมาได้ แล้วพอไปที่หน้างานแล้วเราก็สามารถที่จะเอาตัวนะครับกล่องต่างๆเนี่ยออกมาเพื่อที่จะใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับเพราะว่าระบบปลดล็อกต่างๆเขาเนี่ยทำมาให้เราสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายนะครับ หรือว่าเมื่อเราใช้งานเสร็จต่างๆแล้วนะครับการที่จะสแต็กกล่องหรือว่าซ้อนกล่องกันก็สามารถทำได้ง่ายเช่นเดียวกัน นี่นะครับสามารถจัดเก็บกล่องต่างๆเนี่ย ได้อย่างง่ายเลยครับ เช่นเดียวกันนะครับในการเคลื่อนย้ายกล่องลงบันไดเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับอย่างไม่มีปัญหาเลย นะครับรวมถึงการเคลื่อนย้ายนะครับในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นหญ้านะครับพื้น ปูนนะครับพื้นหินต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็สามารถทำได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ โดยน้ำหนักที่ผมทดสอบในงานนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปก็อยู่ประมาณสัก50กิโลกรัมนะครับดังนั้นท่านใดจะเอาไปใช้งานนะครับที่อาจจะใส่เครื่องมือช่างหรือว่ามีการต่อกล่องกันมากกว่านี้เนี่ยก็ลองพิจารณาดูนะครับอย่างของผมเนี่ยอยู่ที่50กิโลกรัมก็สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างไม่มีปัญหานะครับขึ้นบันไดลงบันไดต่างๆได้อย่างสบายนะครับถัดมาในส่วนของการทดสอบการกันน้ำนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบ IP 65 ซึ่งสามารถกันน้ำเนี่ยได้อย่างแบบ 100% นะครับดังนั้นเวลาลืมไว้นะครับอาจจะไว้หลังรถกระบะต่างๆแล้วฝนตกต่างๆเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับเครื่องมือช่างของเราเนี่ยนะครับก็จะไม่มีตัวน้ำเนี่ยเข้าไป ทำให้เครื่องมือช่างเนี่ยเปียกนะครับอย่างแน่นอนนะเพราะตัวนี้เขาจะมีซีลยางต่างๆเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าไปในกล่องเครื่องมือช่างของเราได้นะครับ ซึ่งระบบตัว Packout ของเขาเนี่ยก็จะมี ตัวการกันน้ำเนี่ย IP65 ทุกตัวนะครับ ก็มั่นใจได้ในเรื่องของการกันน้ำถัดมาผมจะมาทดสอบในเรื่องของการ drop test นะครับหรือว่าการทำกล่องล้มลักษณะแบบนี้จะทดสอบในเรื่องของระบบการล็อกกล่องของเขานะครับจะเห็นว่าไม่ว่าจะล้มนะครับทางด้านไหนเนี่ยตัวกล่องเขาก็จะไม่มีการหลุดหรือว่าออกจากกันเลยนะครับซึ่งถือว่าระบบการล็อกกล่องต่างๆเขาเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับผม ถือว่าเป็นกล่องนะครับเครื่องมือช่างอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้งานนะครับของ Milwaukee นะครับรุ่น Packout ตัวนี้นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหากล่องเครื่องมือช่างสำหรับใช้งานอยู่ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปดูในข้อมูลที่ผมจะ แนบไว้ให้เพิ่มเติมนะครับในส่วนของ description หรือว่าในคอมเมนต์ได้นะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ